สวัสดีค่ะนุกกี้นะคะ วันนี้เรามาดูบ้าน PoolVilla หลังนี้กันเลยนะคะ มีขนาดเนื้อที่นะคะ ห้าสิบ ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ในตัวบ้านนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ในโซนชัยพฤกษ์เขามะกอกนะคะ ขนาดในบ้านนะคะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีสระนะคะ กว้างอยู่ที่ สาม เมตรคูณหก เมตรนะคะ ราคาบ้านนะคะ อยู่ที่หกล้านสามนะคะ เดินทางสะดวกมากเลยค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะหลังนี้ ฟรีเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่นะคะ มีผ้าม่านเพิ่มเติมนะคะ ทีวีสามารถปรับเลื่อนได้นะคะ ทั้งหมดทุกห้องมีทีวีให้นะคะ ใกล้กับเลียบทางรถไฟนะคะ สะดวกมาก เพียงไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ท่านใดสนใจทักที่นุกกี้นะคะ ศูนย์ แปด หก ห้า หก หก หนึ่ง หก ห้า หรือ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ดับเบิลยู โอ เค ไอ อี ห้าเก้าห้าเก้า ฝากติดตามด้วยนะคะ บ้านใหม่นะคะ